สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Walk s o v i a n นะครับ ปกติผมเจอ Serpent นี่ผมเล่น Wolf นะครับ วันนี้เล่น Dragon <laughs> เราจัด Dragon ใส่ Serpent บ้างสิ
Right.
ปกติผมจะไม่เล่น
Yes.
Dragon สู้กับ Ser เลยนะครับ นี่คือเรื่องจริง
Right.
แต่วันนี้เราต้องมาลองดูนะครับ ลอง Dragon บวก Ser ดูบ้างสิ มันจะสนุกไหมมันจะได้ความมันไหมนะครับ
I'm going.
จริงๆถ้าถามผมนะ Ser เสียเปรียบ Dragon นะ แต่ไม่เยอะ เสียเสียเปรียบนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้า Ser เจอ Wolf เนี่ย เรา Ser แบบเล่นไม่เก่งเนี่ย โอกาสแพ้สูง แต่วันนั้นผมเล่น Ser ผมก็แพ้ ผมเล่น Wolf ก็แพ้ Ser ไปนะครับ ไปเจอคนเทพ
Yes. All right. Right. All right.
เอ้า
Yes, I follow the dragon.
งานเข้าแล้ว อุ้ย ไม่รู้เขาเทพหรือเปล่านะครับ แต่ผมเล่น Dragon ผมมีอยู่ step เดียวอะ สร้างเกอิชาก่อนนะครับ
All right.
ไม่รู้ work หรือเปล่า แต่เล่นสไตล์นี้มานาน โอเค
Yes, sir. Right. Yes.
อืมผมก็ไม่รู้ work หรือเปล่านะครับ
Yes, sir.
แต่เล่น step นี้มาโดน
I follow the dragon.
Lead the way.
คือ Dragon มัน
Yes.
ได้เปรียบตรง skill หมู่มันเยอะนะครับ แบบตู้ม
Yes, sir.
กองทัพหายอย่างเงี้ย เยอะ แต่ตู้มแรงสุดต้องโลตัสเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบ ยิ่งพวก step ที่ที่เล่นยากที่สุดก็คือโลตัสสู้กับโลตัสนะครับ เพราะว่ามันมันวัดกันที่จังหวะเดียว
Yes, I'm going.
ถ้าใครแบบได้เจอโลตัสสู้กับโลตัสนี่มันคือจังหวะเดียวเลยนะครับ แพ้ชนะตัดสินกันทีเดียว ตุ้มจบ แบบนั้นเลย อันนี้เราก็ สร้าง ให้สร้างที่สูงนิดนึงนะครับเพื่อความได้เปรียบ
Yes.
เอาสร้างไปเลยสร้างไปเลย
It shall be.
I'm going. All right.
อืม เซอร์ไม่จับมานะครับ ดูเหมือนเขาน่าจะเล่นเกมยาว
With bow in hand.
ดูเหมือนฝั่งนู้นก็ไม่ได้รีบนะครับ
All right.
อืม ถ้าฝั่งนู้นไม่รีบแล้วก็ full tower ไปเลยนะครับ ใช่ดูทรงเขาไม่รีบด้วย ผม full tower แล้ว เล็งข้าวด้วย
Yes, sir.
เอ้าค้าง เป็นที่คอมผมเสย
All right, right. I'm going. Yes, sir.
เราก็ใช้ความได้เปรียบ
I follow the dragon. Yes, sir.
ใช้ความได้เปรียบ
All right.
มันได้เปรียบเยอะอยู่นะครับ
I'm going.
เผ่าดราก้อนผมบอกเลย
I follow the dragon.
เผ่าที่ได้เปรียบมาก
Yes, sir.
Focused and steady.
I follow the dragon. Yes. I follow the dragon. Yes.
ที่เหลือก็ สร้างปราสาทได้เลยนะครับ
Certainly.
อันนี้เราต้อง ต้องกักพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับถ้าเขายึดได้เนี่ยแพ้ได้เลยนะ เขาตีแรงกว่านะครับ ไอ้เกชาน่าจะพอละ ห้าตัวนี่เรากินไม่หมดแล้วนะครับ พอละพอละ
Okay, I follow.
เป็นครั้งแรกที่ผมเล่น Dragon สู้เซอร์ ปกติผมต้องเล่น Wolf นะครับ นี่คือความเกรียนมาแล้ว <laughs> โคตรไว
Yes, sir.
ไวเกิน
Right. I'm going. Yes. I follow the dragon.
มันไวเกินนะครับ ผมบอกเลยเร็ว สร้างเร็วที่สุดในเกมนะครับ แป๊บเดียวคีปมาเนี่ย โคตรโกง โคตรโกงนะครับ
On target.
วูฟนี่แบบ
With bow in hand.
จะเร่งคีปจริงๆก็ยังแบบยากอะ
Yes.
นี่เราก็สร้างไว้
Yes, sir.
บล็อกไว้ก่อน
I follow the dragon. Yes.
สร้างบล็อกไว้ก่อน อยากสร้างอะไรก็สร้างไว้ นะครับ
All right.
คือไอ้สร้างบ้านอย่างเงี้ยมันดีตรงที่ ยิ่งเขาเกมช้านะครับ ทำให้เรารู้ด้วยว่าเขาบิวอะไรไปบ้าง
I'm going. Yes. Yes, sir. Right. Yes, sir. Right. Yes, sir.
เต็ม แบบเต็ม
I follow the dragon.
I'm going. Yes.
แล้วก็
Yes, sir.
ตอนนี้นะครับเราก็
Yes. Right. I'm going.
ตามสเต็ปของ Dragon นะครับเราต้องไปเก็บ
Yes, sir.
ยินหยาง
Oh, yes.
แล้วเขานิ่งด้วยเล่นเซอร์แล้วนิ่งด้วย เจอมังกรทีนี่จบเลยนะครับผมบอกเลย ปกติผมก็ไม่ค่อยเล่น
Yes.
Dragon ใช้มังกรหรอก แต่แต่แต่ผมเคยโดนแบบเขาปล่อยใส่ปล่อยมังกรใส่แล้วผมแบบ
Certainly.
Right.
ยับนะครับ ก็เลยรู้สึกสยอง เดี๋ยวขอไปเก็บดาวก่อน
Going. Hmm. I follow your lead.
อืมส ซามูไรมันเกรียนนะมัน มันเป็นแบบ unit พีพีชีพฆ่าชาวนา อืมมันเป็น unit มันเป็น unit เกรียนนะครับ
All right. Yes. Yes, master.
โอเค
All right.
ดูเขานิ่งจริงๆนะ
For the dragon.
<laughs> ไปละส่งอะไรไปเก็บเหรียญนะครับ ได้ละ
I'm going.
มาแล้ว
Yes, master.
For the dragon. Yes. Yes, Lord. Yes, Master. Yes.
โอ้ มี แต่โรนินด้วย
Yes, Master. The servant obeys. It will be done. My sword is yours.
นี่คือจุดที่
As you command.
ดีที่สุดของซามูไร เขาคิดผิดมากนะครับ สร้างโรนินอย่างนี้ เฮ้ย หรือว่าอาจจะชนะผมก็ได้ นั่น โรนินล้วน จบแล้วนาย แค่ซามูไรล้มนี่โรนินก็ตายแล้วมั้งเนี่ย นั่น จริงด้วย โอ้ นายเล่นอะไรของนายเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว
Yes. Yes, sir.
อืม นี่ผมไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วนะครับ
I follow the dragon. Yes. All right.
ตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้ว
Yes.
ไปต่อคิวได้เลย
I follow the dragon. Yes.
ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมสร้างโรนินแบบนั้นนะครับ แค่ตัวนี้ก็ จัดการได้แล้วนี่ หรือว่าจะเอานักทุบไปตีก็ทีเดียว ไม่ต้องใช้มังกรด้วยซ้ำนะครับ ผมบอกเลย
I have focus.
ไม่เป็นไร ทำไมสร้างแต่โรนินนะ โรนินยิ่งขาอ่อนอยู่นะครับ
Moving.
วิ่งวิ่งก็สะดุดล้มอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอาจจะกันไม่อยู่ก็ได้ ใครไม่รู้นะครับ โอ้โคตรอ้วนเลย
Yes, Lord. For the dragon.
อืม เอาฮีโร่ตัวนี้แหละ
That should be fine.
โรนินจะเหลือไหม
I see.
อ่าแต่โรนินมันดีนะครับ มันหลบกระสุนได้ นั่นแหละมาแล้ว โอ
Another weapons test.
้
Sounds I see. That should be fine.
ทีดิ เอ้าแม่งใช้ไปแล้ว
Yeah. Hmm? Okay.
จบกัน สมไรสมไรเร็ว ต้องสามตัวนะครับ ต้องสามตัว
We're under attack!
โอ้ my god โอ้ my god ดาวหมดเลย
We're under attack!
Yes.
จริงๆ เราเอาคาบุกิไปจัดการก่อนก็ได้นะครับ
Yes, Lord.
ไม่ต้องกลัวเลย
For the dragon. We're under attack! Yes, master. Yes, Lord.
Moving.
For the dragon. My sword is yours.
นี่ โอ้กดผิดกดผิด
Lead the way. Going. I follow. Yes. Lead the way. Okay. Going. Yes. Okay. Lead the way. Yes. I follow. Lead the way. Ah. Thank you.
เออทำไมเขาใช้โรนิน ไม่ได้ใช้เลยนะครับมังกร
Yes, master. I'm off.
สังหารเขาไปหมดกองทัพแล้วนั่น หมดแล้ว
I'm going. For the dragon. Moving.
ขี่ไปบุกกลับ
For the dragon, the servant obeys. Yes.
For the dragon. Yes. Yes, Lord. You are wise. Feeble.
สองตัวนี้ก็ทำ damage ได้เยอะแล้วนะครับ
It will be done. My sword is yours. We will prevail. It will be done. They shall die for the dragon.
โอ้โหสักทีนึง <laughs>
Yes, Lord. For the dragon. You pay. Yes. For the dragon.
คือโรนินอ่ะมัน
Yes, master.
มันไม่ดีตรงที่มันแพ้ระเบิดแล้วมันขาอ่อนนะครับ
My sword is yours. You pay. Yes, Lord.
ท่านดูจังหวะโรนินขาอ่อนนะ
Most gracious.
They shall die.
Thank you.
เฮ้ยแค่นี้ก็แทบตายละ
I follow.
จริงๆมังกรมันก็เอ้ายอมแพ้เฉยโอ้เซ็งว่ะมังกรมันก็ใช้ยากอยู่นะเนี่ยผมว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ